ครับสวัสดีครับก็กลับมาพบกับช่องพระลุงจ่าราคาเบาๆนะครับ ทุกเช้าวันพุธกับเช้าวันเสาร์นะครับสำหรับพุธนี้ก็เป็น EP ที่232นะครับ EP ที่232แล้วนะครับที่เรามาพบกันนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ 0897043388 0897043388 นะครับ สำหรับใน EP ก็200 บาททุกองค์นะครับ200 บาททุกองค์3องค์ก็ยัง500 บาทเช่นเดิมนะครับ3องค์ก็ยัง500 บาทเช่นเดิมนะครับสนใจก็โทรมาได้ไลน์มาได้นะครับ สำหรับพิเศษก่อน EP วันนี้ก็ แจ้งราคาให้ท่านทราบนะครับพิเศษก่อน EP พิเศษหลัง EP นะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ EP 232 แล้วที่เราพบกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อไม่ให้ท่านพลาดนะครับในการพบกับช่องพระลุงจ่าราคาเบาๆนะครับพิเศษก่อน EP เส้นที่1นะครับ450 บาทนะครับเพราะว่า สวยงามนะครับเป็น <coughs> มีหยกหลากสีนะครับ มีหยกหลากสีมีมุกนะครับ มีหยกหลากสีมีมุกนะครับ หยกหลากสีแล้วมีมุก แถมด้วย นกกระเรียนนะครับนกกระเรียนนี่เป็นเปลือกหอยนะครับเปลือกหอย นะครับเปลือกหอยนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ450 บาทนะครับเส้นที่1พิเศษกว่า EP นะฮะเส้นที่1 450 บาทนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ พิเศษก่อน EP เส้นที่2นะครับเป็นประคำหยกนะครับ108 เม็ดเลยนะครับ ยาวมากนะครับ450 บาท นะครับคำหยกสีเขียวนะครับประคำหยกสีเขียว สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับประคำหยกสีเขียว108นะฮะ450 บาทนะครับ ธรรมดา ที่54 เมตรก็350อันนี้450 บาทนะครับประคำหยกสีเขียว นะครับเส้นที่2นะครับ เส้นที่3นะครับประคำหยกสีแดงนะครับ ประคำหยกแดงนะครับประคำหยก108นะครับ เป็นหยกนะครับทุกเม็ดก็จะมี ปิดทองนะครับนะปิดทองสวยๆสนใจปิดเข้ามาได้นะครับพิเศษก่อน EP นะครับเส้นที่1 ที่2ที่3ที่450 บาทนะครับ พิเศษก่อน EP แถวที่1องค์ที่1นะครับเป็นปู่ทวดนะครับ ปู่ทวดหยกดำนะครับ400 บาทนะครับ ปู่ทวดหยกดำนะครับ พิเศษก่อน EP แถวที่1นะครับองค์ที่1เป็นปู่ทวดหยกดำนะครับ400 บาท นะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ ปู่ทวดหยกดำนะครับมีแผ่นทองนะครับ400 บาท พิเศษก่อนที่พีแถวที่1องค์ที่2นี่เพิ่งได้มานะฮะ เป็นบุเงินเหล็กไหลนะครับ เป็นเหล็กไหลนะครับบุเงินเหล็กไหลนะครับ แล้วหลังนี่เต็มเลยนะฮะบุเงินเต็มเลยฮะขัวโตนะครับ เป็นบุเงินเหล็กไหลนะครับ นานๆได้เจอนะครับบุเงินเหล็กไหลนะครับด้านหน้าก็ สมเด็จทรงครุฑนะครับ มีเม็ดพระธาตุนะครับเป็นเหล็กไหลนะครับ หลังก็จะเป็นสมเด็จโตนะฮะนั่ง บน ฐานสิงห์นะครับใบโพนะครับสนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่1พิเศษแถวที่1องค์ที่2นะครับ เป็นบุเงินนะครับเหล็กไหล แถวที่1องค์ที่3เป็นบุเงินเช่นกันนะครับ อันนี้จะเป็นหยกแดงนะครับ สมเด็จทรงครุฑหยกแดงนะครับมีเม็ดพระธาตุนะครับสมเด็จโตนะครับ นั่งประพรมน้ำพระพุทธมนต์นะครับนะฮะ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ แถวที่1องค์ที่3นะครับ400 บาทนะครับ แถวที่1องค์ที่4 400 บาทเช่นกันนะครับ เป็นหยกเขียวนะครับบุเงินหยกเขียวมีเม็ดพระธาตุมีตะกรุดนะครับ มีอัญมณีนะครับหลังก็สมเด็จโตนะครับนั่ง บริกรรมคาถานะครับข้างๆเป็นฉัตรนะครับ ปิดทอง สวยๆเลยนะครับบุเงินนะครับแถวที่1องค์ที่4แถวที่1องค์ที่5 400เช่นกันนะครับเป็นบุเงินนะครับ เป็นบุเงินหยกรูปไข่นะฮะหยกไข่นะครับ สมเด็จเป็นสมเด็จทรงครุฑนะครับข้างฉัตรนะครับหลังก็สมเด็จโตนะครับเม็ดพระธาตุนะครับ บุเงินนะครับ400 บาทนะครับแถวที่1องค์ที่5นะครับ แถวที่1องค์ที่6เป็นหยกนะครับ อันนี้คิด350 บาทนะครับเป็นหยกเขียวทรงครุฑนะครับ พิมพ์ เกศบัวตูมนะครับเกศบัวตูมทรงครุฑนะครับหยกเขียวนะครับสวยๆเลยนะครับ350 บาทนะครับ องค์ที่6นะครับแถวที่1องค์ที่7นะครับ เป็นหยกแดงนะครับ ปิดทองสวยๆนะครับสมเด็จ เกศบัวตูมทรงครุฑนะครับทรงครุฑทั้งสององค์นะครับสีแดงกับสี เขียวนะครับ แถวที่2องค์ที่1นะครับ เป็นหยกแดงนะครับสมเด็จโตนะครับ เป็นหยกแดงนะครับหยกแดงนะครับแถวที่2องค์ที่1นะครับหยกแดง นะครับ แถวที่2องค์ที่2เป็นหยกแดงเช่นกันนะครับ สวยๆเลยนะครับหยกแดงสวยๆ250 บาทนะครับแถวที่2นี้250 บาททุกองค์นะฮะ นะครับนี่ ประดับด้วยอัญมณีเป็นธงชาติเลยแดงขาวน้ำเงินนะครับ แถวที่2องค์ที่3นะครับ เป็นหยกแดงเช่นกันนะฮะวันนี้ได้หยกแดง นะครับ รูปไข่นะฮะหยกแดงไข่รูปทรงไข่นะฮะ นะครับรูปไข่นะครับหยกแดงไข่รูปทรงไข่นะครับสีแดงนะครับสมเด็จโตนะครับ250 บาทนะครับ แถวที่2องค์ที่4นะครับ เป็นสมเด็จโตนะครับลงยานะครับใส่กรอบสวยๆนะครับ สมเด็จโตลงยานะครับลงยาสีแดงนะฮะด้านหลังนะครับใส่กรอบสวยๆเลยนะครับหลังก็คาถาชินบัญชรนะครับ250 บาทเท่านั้นนะครับ แถวที่2องค์ที่4นะครับ แถวที่2องค์ที่5เป็น ปู่ทวดนะครับลงยาหลังหมื่นยันนะฮะปู่ทวดลงยาหลังหมื่นยันนะฮะลงยาสีน้ำเงินนะครับองค์นี้ลงยาสีน้ำเงินนะฮะหลังหมื่นยัน นะครับหลังหมื่นยันนะครับแถวที่2องค์ที่5นะครับ ต่อไปแถวที่2องค์ที่6นะครับ เป็นปู่ทวดหมื่นยันลงยานะฮะลงยาเขียวนะครับองค์นี้ลงยาสีเขียวนะครับ เป็นหมื่นยันนะครับ หมื่นยันกระไหลทองนะครับด้านหน้าจะเป็น กระไหลทองลงยาเขียวนะครับลงยาสีน้ำเงินกับลงยาสีเขียวนะครับสำหรับปู่ทวดนะครับแถวที่2องค์ที่6นะครับ ต่อมาก็ไปพบกับใน EP 200 บาททุกองค์แล้วนะครับ3องค์500 บาทนะครับ3องค์500 บาท แถวที่1องค์ที่1นะครับ200 บาทนะครับเป็นหยกแดงนะฮะเป็นหยดน้ำนะครับหยกแดงหยดน้ำปิดทองนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นสมเด็จโตนะครับประดับอัญมณี200 บาทนะครับอันนี้2องค์นี้200 บาทนะครับ เพราะว่าหยกเล็กนิดนึงนะฮะ เทียบกับ250 บาทฮะหยกก็จะเล็กกว่ากันนะครับ 200 บาทนะครับแถวที่1องค์ที่1แถวที่1องค์ที่2เช่นกันนะครับเป็นหยกแดงนะครับหยดน้ำหยกแดงปิดทอง นะครับ ใส่กรอบขึ้นคอสวยมากนะครับสมเด็จโตนะครับอันดับประดับอัญมณีสีแดงสีเหลืองนะครับแถวที่1องค์ที่2แถวที่1องค์ที่3นะครับเป็นหยกแดงหยดน้ำเช่นกันนะครับ หลังก็สมเด็จโตประดับอัญมณีนะครับ แถวที่1องค์ที่3แถวที่1องค์ที่4นะครับ เป็นเหล็กไหลนะครับเกศบัวตูมเหล็กไหลนะครับไม่เหล็กดูดติดนะครับแถวที่1องค์ที่4แถวที่1องค์ที่5เป็นเหล็กไหลนะครับไกเซอร์นะครับออกโทนเขียวน้ำเงินนะครับม่วงนะครับ ปีกแมลงทับ นะครับปีกแมลงทับแล้วกันนะครับ แถวที่1องค์ที่5นะครับ200 บาททุกองค์นะฮะ3องค์500แถวที่2องค์ที่1นะครับเป็นเหล็กไหลสีทองนะครับ เกศบัวตูมนะครับสีทองนะครับสนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ แถวที่1องค์ที่แถวที่2องค์ที่1แถวที่2องค์ที่2นี้ก็จะเป็น เงินยวงนะครับเหล็กไหลเงินยวงนะครับเกศบัวตูมเหล็กไหลเงินยวงนะครับแถวที่2องค์ที่2แถวที่2องค์ที่3ก็เป็นเหล็กไหลเช่นกันนะครับ เป็นเหล็กไหลนะครับ ออกโทนม่วงเขียวนะครับปีกแมลงทับนะครับปีกแมลงทับ นะครับแถวที่1องค์ที่แถวที่2องค์ที่3นะครับ <coughs> โทษนะครับ แถวที่2องค์ที่4นะครับ เป็นสมเด็จนะครับ เป็นตะกั่วถ้ำชานะครับสมเด็จโตนะครับ แถวที่2องค์ที่4นะครับ นั่งบริกรรมคาถาอยู่นะฮะสมเด็จโตแถวที่2ที่5เป็นสมเด็จโตนั่งบน ช้างสามเสียนนะครับ ตะกั่วถ้ำชานะครับเป็นตะกั่วถ้ำชานะครับ แถวที่2องค์ที่5นะครับ แถวที่3องค์ที่1เป็นเปียกทองนะครับแถวที่3นี้จะเป็นเปียกทองหมดนะครับเป็นปู่ทวดนะครับปิดตาปู่ทวดวัดรอนนะครับ2409นะครับ ปิดตานะครับแถวที่3องค์ที่1แถวที่3องค์ที่2นะครับ เช่นกันนะครับเป็นปู่ทวดนะครับ หลังเตารีดนะครับ แถวที่3องค์ที่3นะครับเป็นปิดตานะครับมี2องค์ด้วยกันนะครับปิดตาพระแก้วนะครับวัดเครือวัน เปียกทองนะครับองค์ที่3องค์ที่4นะครับ แถวที่3องค์ที่5ก็เป็นเสือนะครับเสือ นะครับเสือสวยๆนะครับเปียกทองเสือสวยๆนะครับแถวที่3องค์ที่5นะครับ แถวที่4องค์ที่1นะครับ เป็นสมเด็จ นะครับมี 2408นะครับลงรักปิดทองนะครับสวยๆนะครับ แถวที่4องค์ที่1นะครับ สมเด็จ นะครับ แถวที่4องค์ที่2นะครับเป็นสมเด็จองค์ใหญ่นิดนะครับ ลงชาติปิดทองมีหมุดนะครับเป็นสมเด็จเนื้อปูนเพชรนะครับหลังก็จะมี เจ้าแม่กวนอิมพันมือนะครับลงชาติปิดทองสวยๆนะครับแถวที่4องค์ที่2นะครับ แถวที่4องค์ที่3นะครับเป็นสมเด็จโตนะครับ มีเม็ดพระธาตุนะครับ มี ต่างขาฐานสิงห์นะครับลงชาติปิดทองนะครับหลังนะครับ ก็มีตะกรุดนะครับลงชาติปิดทองเช่นกันนะครับแถวที่4องค์ที่3แถวที่4องค์ที่4นะครับ เป็นสมเด็จเช่นกันนะครับมีเม็ดพระธาตุนะครับ ด้านข้างก็มีพัดยศนะครับ ลงชาติปิดทองนะครับหลังก็มีตะกรุดนะครับลงชาติปิดทองนะครับ แถวที่4องค์ที่5นะครับ เป็นปู่ทวดนะครับ ปู่ทวดนั่งบัวนะครับลงชาติปิดทองนะครับหลังก็ ลงชาติปิดทองมีตะกรุดนะครับแถวที่4องค์ที่4นะครับ ต่อไปแถวที่5องค์ที่1นะครับเป็นสมเด็จเนื้อหอมนะครับ เป็นสมเด็จเนื้อหอมนะเนื้อหอมมากเลยนะครับเป็นพิมพ์พระแก้วนะครับ มีเม็ดพระธาตุนะครับ มีเม็ดพระธาตุมี มวลสารนะครับ แถวที่5องค์ที่1นะครับ แถวที่5นี้เป็นสมเด็จเนื้อหอมทั้งหมดนะครับ แถวที่5องค์ที่2นะครับ เป็นสมเด็จเนื้อหอมนะฮะสมเด็จเนื้อหอมนะครับมีเม็ดพระธาตุมี มวลสารนะครับมีรอยนิ้วมือกดนะครับแถวที่5องค์ที่2แถวที่5องค์ที่3เป็นเนื้อหอมอีกพิมพ์หนึ่งนะครับสวยๆเลยนะครับ เห็นมวลสารเห็นเม็ดพระธาตุเลยนะครับ เก่าแกร่งเลยนะครับ มีรอยนิ้วมือฮะกดนะครับ แถวที่5องค์ที่3นะครับ แถวที่5องค์ที่4เป็นสมเด็จเนื้อหอมนะครับพิมพ์พระแก้วอีกองค์นะครับ สวยๆนะครับ สนใจปีเข้ามาได้นะครับท่านที่ชอบสมเด็จเนื้อหอมนะฮะ เนื้อหอมมากเลยนะครับ มีเม็ดพระธาตุมี มวลสารนะครับ แถวที่5องค์ที่5นะครับ เป็นสมเด็จเนื้อหอมอีกพิมพ์นะครับ สวยๆเลยนะครับเนื้อหอมนะครับสมเด็จเนื้อหอมด้านหลังก็จะมีเม็ดพระธาตุมี รอยนะฮะนิ้วมือกดอยู่นะครับมีมวลสารนะครับแถวที่5องค์ที่5นะครับเป็นสมเด็จเนื้อหอมทั้งแถวนะครับสำหรับแถวที่5นะครับ แถวที่6องค์ที่1เป็นสมเด็จ2หน้านะครับ เกศทะลุซุ้ม2หน้านะครับ เกศทะลุซุ้ม2หน้า แถวที่6องค์ที่1นะครับ แถวที่6องค์ที่2เป็นสมเด็จ นะครับมีหมุดนะครับ พิมพ์ชินราชนะครับสมเด็จพิมพ์ชินราชสีเขียวนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ แถวที่6องค์ที่3นะครับเป็นชินราชนะครับออกโทน สีขาวๆนะครับหน้าตาคมชัดนะครับมีเม็ดพระธาตุนะครับ มีหมุดนะครับมี สนใจปิดเข้ามาได้นะครับ แถวที่6องค์ที่3แถวที่6องค์ที่4นี่เป็น พิมพ์ชินราชสีแดงนะฮะเนื้อออกโทนแดงนะครับ สนใจนะครับอยากเก็บสะสมพระดีๆราคาเบาๆก็ต้องพระลุงจ่าราคาเบาๆนะครับ200 บาททุกองค์นะครับ3องค์500 บาท3องค์500 บาทนะครับสนใจปิดเข้ามาได้นะครับ แถวที่6องค์ที่4แถวที่6องค์ที่5นะครับ เป็นสมเด็จ เกศบัวตูมสวยๆอีกองค์นะครับ หลังเป็นครุฑนะครับครุฑลอยนะครับหลังครุฑลอย แถวที่6องค์ที่5นะครับแถวที่7องค์ที่1นะครับ เป็นสมเด็จนะครับเนื้อเบญจรงค์นะครับทรงครุฑนะครับ เนื้อเบญจรงค์ทรงครุฑนะครับแถวที่7องค์ที่1แถวที่7องค์ที่2นะครับเป็นเนื้อเบญจรงค์นะครับ มี ผงตะไบทองนะครับยันยุ่งนะครับสมเด็จโตนะครับ มีผงตะไบทองนะครับเนื้อเบญจรงค์เช่นกันนะครับ แถวที่7องค์ที่2นะครับ แถวที่7องค์ที่3นะครับ เป็นสมเด็จเนื้อเบญจรงค์เพชรกับนะครับ มีผงตะไบทองนะครับ เป็นสมเด็จเพชรกับนะครับ สนใจปิดเข้ามาได้นะครับ สมเด็จเพชรกับนะครับ เนื้อเบญจรงค์นะฮะสวยๆนะครับมีผงตะไบทองนะครับเพชรกับนะครับแถวที่ 7นะครับองค์ที่3แถวที่7องค์ที่4นะครับ เป็นเนื้อเบญจรงค์อีกองค์นะครับเป็นพิมพ์พระแก้วนะครับมีผงตะไบทองสวยๆเลยนะครับแถวที่7องค์ที่4นะครับ แถวที่7องค์ที่5นะครับ เป็นสมเด็จกล่องไม้ขีดนะครับทรงช้างนะครับ ลงชาติปิดทองนะครับเป็นสมเด็จกล่องไม้ขีดทรงช้างนะครับ หลังก็จะเป็นเจดีย์นะครับหลังเป็นเจดีย์เอียงนะครับ แถวที่7องค์ที่5นะครับ ต่อไปแถวที่8องค์ที่1นะครับ แถวที่8องค์ที่1เป็นสมเด็จนะฮะ นะครับนั่งอยู่เป็นเนื้อ นะครับ มีกรดนะครับ เป็นสมเด็จนะครับเก่าๆเลยนะครับทรงมีกรดนะครับนั่ง อยู่ใต้กรดนะครับ แถวที่8องค์ที่1นะครับ แถวที่8องค์ที่2นี้ก็จะเป็น สมเด็จไพ่ตองนะครับคะแนนนะฮะสมเด็จไพ่ตองคะแนนนะครับลงชาติ ปิดทองสวยๆเลยนะครับ ไพ่ตองคะแนนนะครับแถวที่8องค์ที่2แถวที่8องค์ที่3นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนั่งบัวนะครับ เก่าเลยนะฮะ ก้นอุนะครับก้นอุนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ หล่อโบราณเบ้าประกบนะฮะรอยเห็นนะฮะนะครับเป็นหล่อโบราณเบ้าประกบนะครับ หล่อโบราณเบ้าประกบนะครับ เป็นสวยแปลกดีนะฮะน่าเก็บสะสมนะครับปู่ทวดนะครับ ปู่ทวดนั่งบัวนะครับก้นอุนะครับหล่อโบราณนะฮะ แถวที่8องค์ที่3นะครับแถวที่8องค์ที่4นะครับ เป็นปิดตาหลวงปู่นาคนะครับนะฮะเนื้อเมฆพัดนะครับ ปิดตาปู่นาคเนื้อเมฆพัดนะครับ สนใจปิดเข้าไปได้นะครับแถวที่8องค์ที่4แถวที่8องค์ที่5นะครับ เป็น พิมพ์ตุ๊กตาใหญ่วัดพลับนะครับเป็นตุ๊กตาใหญ่นะฮะวัดพลับลงชาติปิดทองนะครับ สวยๆเลยนะครับหลังไปคุดนะฮะหลังมีคุดนะครับลงชาติปิดทองนะครับ เป็นพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่วัดพลับนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่8องค์ที่5นะครับต่อไปแถวที่9องค์ที่1นะครับ เป็นเหรียญเทพนะครับเหรียญเทพ นะครับเหรียญมหาเทพนะฮะเนื้อเงินนะครับ เหรียญมหาเทพเนื้อเงินนะครับหลังเป็นมังกรนะครับพ่นไฟนะครับหลังมังกรพ่นไฟไม่ทราบที่นะครับไม่ทราบที่จะเป็นเนื้อเงินนะฮะ สนใจปิดเข้ามาได้ครับเหรียญมหาเทพนะครับเนื้อเงินหลังมังกรพ่นไฟ นะครับไม่ทราบที่นะครับแถวที่9องค์ที่1แถวที่9องค์ที่2นะครับ เป็นเหรียญนะครับพรหมสี่หน้าหลวงปู่นองนะฮะ พรหมสี่หน้าหลวงปู่นองนะครับ แถวที่9องค์ที่2นะครับสนใจปิดเข้ามาได้นะครับ ท่านที่สะสมนะครับ พรหมพวกเท้ามหาพรหมนะครับไม่ควรพลาดนะครับ แถวที่9องค์ที่2แถวที่9องค์ที่3นะครับ เป็นเหรียญอาร์มใต้ลมเย็นนะครับหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้ใต้ลมเย็นนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับหลวงปู่ทิม นะครับ ใต้ลมเย็นนะครับ เสา5 2537นะครับปู่ทิมนะครับ แถวที่9องค์ที่3นะครับ แถวที่9องค์ที่4นะครับ เป็นนกคุ้มนะครับ นกคุ้มน่าจะเป็นของหลวงพ่อคลื้นนะครับ จังหวัดสุพรรณนะครับ เป็นนกคุ้มนะครับเป็นนกคุ้ม นะครับนกคุ้มหลวงพ่อคลื้นนะครับ แถวที่9องค์ที่5สุดท้ายนะครับ สุดท้ายนี่ก็จะเป็นเต่านะครับเต่าปูหลิวนะครับ มี เจ้าสัวนะฮะเป็นเจ้าสัวนะครับ มีกลิ่งดังนะครับ แถวที่9องค์ที่5นะครับสนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ ก็ ใน EP ก็200 บาท ทุกองค์นะครับ3องค์500 บาทก็หมดไปแล้วนะครับต่อไปพิเศษหลัง EP นะครับ250 บาทนะครับ250 บาทเส้นที่1นะครับเป็นสร้อยนะฮะเป็นสร้อย ที่ เป็นมุกขาวนะครับ เป็นมุกนะฮะเป็นสร้อยมุกนะฮะ เป็นมุกขาวมีลูกปัดนะครับสวยๆเลยนะฮะ เป็นมุกนะครับส่วนมากจะเป็นมุกเลยนะฮะมุกขาวนะครับ เป็นมุกนะครับมีลูกปัด มี นะครับอัญมณีนะครับมีพวก ลูกปัดมีหยกนะครับมีหยก เส้นที่1นะครับ250 บาท เส้นที่2นี้ก็สวยเช่นกันนะครับสวยมากเลยนะครับ เป็น ลูกปัดนะครับลูกปัดสีขาวนะครับลูกปัดนะครับแล้วก็มีมุกขาวนะครับ นะครับ มีหยกนะครับมีหยกมีมุกนะครับ สนใจปิดเข้ามาได้นะครับ250 บาทนะครับ มี งานะครับมีงาด้วยนะครับ สวยงามนะครับเส้นที่2นะครับ250 บาท เส้นที่3นะครับ เส้นนี้จะเป็นมุกขาวผสมกับหยกหลากสี นะครับมุกขาวผสมหยกหลากสีเลยนะครับ250 บาทนะครับ มีหยกนะครับหยกหลากสีมีมุกขาวนะฮะ มุกขาวเยอะมากนะครับเป็นมุกนะครับมุกขาวนะครับเส้นที่3นะครับ เส้นที่4นะครับ ทีนี้ก็จะเป็นเช่นกันนะครับเป็นมุกขาวนะฮะเป็นมุกส่วนมากจะเป็นมุกเลยนะฮะมุก มีโลหะ นะครับมีมุกมีโลหะ สวยๆนะครับมีหยกนะครับ250 บาทนะครับมีเส้นเดียวในโลกนะฮะไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนนะครับ250 บาทเท่านั้น เส้นที่4นะครับ เส้นที่5นะครับเช่นกันนะครับเป็นมุกขาว มีหยกหลากสีนะครับ มีมุกนะครับมีหยกนะครับ ผสมผสานกันนะครับสวยๆมีลูกปัดหินนะครับหินแท้นะครับไม่ใช่เรซินนะครับรับประกันเลยนะครับ สนใจปิดเข้ามาได้นะครับเส้นที่5นะครับ เส้นที่6นะครับ นี้จะเป็นหยกหลากสีนะครับ มีหินทิเบตด้วยนะฮะนะครับมีหินทิเบตนะครับ มีหินทิเบตมีหยกหลากสีมี นะครับมีลูกปัดมีหยกหลากสีมีมุกนะครับ สวยงามเลยนะครับ เส้นเดียวในโลกนะฮะไม่มีใครเหมือนนะครับ และไม่เหมือนใครนะฮะ เส้นที่6นะครับ เส้นที่7เช่นกันนะครับ <coughs> เป็นหยกนะฮะเป็นหยกเป็นมุกนะฮะหยกมุกลูกปัดนะครับลูกปัดหินสวยๆนะครับหยกนะครับหยก มีมุกด้วยนะครับมีลูกปัดสวยๆเลยนะครับ250 บาทนะครับ เส้นที่7นะครับเส้นที่8นะครับ เช่นกันนะครับเส้นที่8นี่ก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นลูกปัดนะฮะ เส้นที่8นี่เป็นลูกปัดแล้วก็จะมีหยกหลากสี นะครับ มีลูกปัดมีหยกหลากสี นะครับ มีมุกนะครับมีมุกด้วย นะครับทุกเส้นนะฮะจะ มีมุกมีหยกหลากสีมีลูกปัดนะครับ เส้นที่8นะครับ สุดท้ายสำหรับ EP นี้ฮะเส้นที่9นะครับ เส้นที่9นี่ก็จะเป็น หยกหลากสีนะครับ หยกหลากสี นะครับเป็นหยกนะฮะ มีลูกปัดนะครับมีหยกหลากสีมีลูกปัดนะครับ นะครับ นะครับหยกหลากสีลูกปัดนะครับ มี โลหะนะครับ โลหะเรียกลูกสะกดนะครับ สนใจปิดก็ได้นะครับมีด้วยกัน9เส้นนะครับสำหรับหลัง EP เส้นละ250 บาท สำหรับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่232แล้วนะครับช่องทางการติดต่อเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ0897043388ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สนใจนะครับโทรมาได้ไลน์มาได้นะครับ สำหรับ EP นี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมและติดตามนะครับ พบกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ กล่าวคำว่าขอบคุณสวัสดีครับ